สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับ Acapital อีกแล้วตอนนี้ เป็นเขาเรียกว่าไงนะ ช่วงทดสอบ deck นะ ตอนที่ ยู บี เข้า ตอนนี้ ยู บี เข้าเรียบร้อยแล้ว
เข้าแล้ว
มาดูกันสิว่าจะได้จะเป็นยังไงบ้างนะ ลองเอา
ดีแช่
ดีแชร์มาเจอกับ Shadow Shade ดูนะครับวันนี้นะ ว่า Shadow Shade เสริมของใหม่แล้วมันจะแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่า มา อุ้ย มืออย่างนี้
ไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วมืออันนี้
รอ อืม ครับนะ คิดหนักเลย ชัดหรอ อะไรฮัมเซล
ทำเซล
จ่ายสองเกตสองเลือด เออไม่มีเคาน์เตอร์นับไลท์ เดี๋ยวใช้อีกเครื่องก็ได้
ฮาเซล
แป๊บหนึ่ง ขอเอาที่นับเลือดก่อน หักสองเลือด จะสองใบ ชิง ชิง ร่ายซาโลมอน เพราะเราไม่มี Recovery Well ร่ายการบรรยายของเซฟิลอส ถ้าร่ายไปแล้วถึงจะร่ายได้เท่านั้น เอาหนึ่งใบขึ้นมือ
ที่เหลือเข้าโซ่เหรอ
หนึ่งใบเข้าเกต
อืมดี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 
แล้วก็ บัดดี้คอ
เอาว่ะ
ชิง
ว้า
ซีลูแอดนะ มันนำเวทจาก drop ก่อนนะงั้นนี่สอง gauge เมื่อกี้ไม่ได้เข้านะครับ เวทจาก drop ไป ชิงเข้า soul แล้วก็ call ลงมาเลย ซีลูแอดโจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัดดี้บน field ไปไหนแล้ววะ
ลงดอกไปแล้ว
เออ เอออ่ะ ไล่ครับ ทริกออทริก เอาเวทหนึ่งใบ อ่ะ เข้าโซ แล้วก็เข้าโซไป ไล่เดอร์เชด ได้ชาร์จ เอา เอาเข้าโซนะได้ชาร์จจั่ว ไล่ อ่าซิลูเอตทิ้งมือหนึ่งใบ เอ้ย ไม่ใช่ ทิ้งมันอ่ะ หยิบมอนขึ้น แล้วก็ตัวนี้ skill เข้ามือ เอาเข้า soul จากมือได้ จะแจก double attack แล้วก็ penetrate บวก power ข้างหน้า สามพัน ทิ้งได้ once per turn นะ โอเค มีแค่นี้แหละ
อ่า
ที่คอเลสไป skill ตัวนี้ อ่า บอกว่าเมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของแต่ละฝ่ายนำการ์ดจากช่อง drop การ์ดอะไรก็ได้ หนึ่งใบเข้าสู่โซและยิงหนึ่งหน่วย
แล้วก็
แล้วก็คนนี้ตีครับ สอง critical
เจ็ด
โอเคครับผ่าน turn
อ๋อเทิร์นผมไปจ้า
ตัวนี้มี skill บอกว่าความสามารถตัวนี้ไม่ถูกยกเลิกแล้วเราไม่ได้ความเสียหายจากความสามารถของการ์ด
ความสามารถถูกยกเลิกความเสียหายไม่ลดก็คือไม่โดนแผ่น
ไม่โดนแผ่นอ่า ระเบิดได้ปกติแต่ไม่โดนแผ่น
อ่ะ
เอาเลยครับ
โซโซโดนถอดได้ไหม
โซ่เดินถอดได้
อืมโดนถอดโซได้ด้วย
มีการต่อโซ่เบา
น่าจะมีแหละ
เอาน่าจะมี ดีแชร์ที่เก่งในเรื่องของการ penetrate
เย้
จะทำได้หรือไม่
ไม่ทราบแล้ว
จะพยายามวนนะเจอของเก่านะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันเองนะให้หมายถึงว่าเจอภาค ยู บี ไปท่า ยู บี อ่ะ
สามตัว
เพราะตอนนี้ ทีมงานอาจจะยังไม่ว่าง
หยุดไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยตามสบายไหลไป
ไหลด้วย อ่ะอันนี้ดีแชร์ก็คือเมื่อมีการ์ดเข้าสู่สนามจะได้บวกหมื่น
โอเคสองตัวนี้บึ้งบึ้ง
บวกหมื่นบวกหมื่น
เออ
อืม
เฮ้ยเขาอยากได้ไลท์
อยากได้ไลท์
ไลท์หนีว่ะ
ได้สองขีด
อันนี้ทำอะไรได้วะ
ตีต่อโซ่ไง
เอาที่โซ
แล้วก็ได้ไลท์ตาวดีแชร์ได้หนึ่ง
เอาเลย
แบทเทิล
มา
อ่ะตีเข้าอยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว Attack Phase ของผู้เล่นแต่ละฝ่าย
ว้า
เข้าโซแล้วก็ยิงหนึ่ง
อ่ะ
มาเลย
ตีกลางดูโซได้สองไลท์
ดูโซได้สอง life ตีถอดโซเนาะได้สอง life ก็เอาคนนี้ออกไป อ่ะ
ไม่สองใช่ไหม
ตีดูโซเดี๋ยวตีดูโซแล้วก็หักคือสองทีเอาง่ายๆ
ใช่ อ่า ใช่ใช่ใช่
อ่ะคนนี้ออกสนามได้ชาร์จ life จั่ว
ผักคะน้า
โอเคต่อเลย
อ่ะตีถอดโซ่
สองทีเนาะ
แยก
ปึ๊บ อ่ะ
สองโซ่เหมือนเดิม
ฟุบ
สองไลท์ double ได้แฮก
อะไรนะ
ถอดโซ่ก่อนอ่ะตี
ถอดโซ่แล้วก็ไป
ได้สองไลท์
เออมี penetrate ไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอโอเค
เดี๋ยวยังไม่จบแค่นี้หรอก
อะไรนะ
ไรผมสิบสามไป ผิดใบ
อุ้ย อุ้ยลุกหมด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วก็ดีแชร์ก็คือถ้ามีดีแชร์สามใบในสนามจะบวกคีทั้งสนามเลยก็สองคีไป
อือฮึ โดโด
สามคี
โดโดโด โดโด
สองคี
อย่าบอกนะว่า
ปัดเดิน
เออ
เจนี่
มีรถ
เอาเฮ้ย
<laughs>
เล่นตายเลยเว้ยเฮ้ย
มีบนมือก็ต้องใช้ไง
ไอ้ยะไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านอย่างเลง
แล้วเหลือสาม
อืม
เอาเต็นดอ
ไม่จั่วได้ไดเมนชั่นดอกับบวกสิบไลท์ทุกอย่างก็จบนะ
ชาร์จรอ โอเค อ่ะคนนี้ ขุด คนนี้มา ขออีกรอบ เอาเวทเข้าเนาะ เอาคนนี้เข้า อ่ะในวัน หนึ่ง สอง มือเหลือเท่าไหร่
สามใบ
ปรับเลือดเลย
ผมเลือดใครอ่ะ
ปรับเลือดมิกเหลือสิบ
ว้า ไอ้เหี้ย
คอน
ว้า
วานิตี้ คอวานิตี้
โอ้ยเหี้ยเอ้
แอคแท็กสเต็ปสกิลครับเข้าโซยิงหนึ่งไลท์
ย มาดิมาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ย
อ่า ตีเอานี่ตีก่อนเลย ตีกลางเพเนเทต
มีแผ่นด้วย
นี่ไง
เกินไป
คนนี้คนนี้คนนี้ อ่ะ ดับเบิลเพเนเทต
เธอตายจริงแล้วแต่ถ้าขนาดนั้นอ่ะ
<laughs> สาม
ไปแต่ดีกว่า
อ่าทิ้งเรียบร้อย
ผมเริ่มก่อน
โอเครอดูเกมถัดไป อะไรครับเนี่ย
อยู่ดีๆก็ร้อนมากันวะ
ตอนแรกจะไม่เล่นแล้วแต่ว่าไม่ได้ต้องเล่นในสุด เริ่มก่อนเนาะ นี่ไว้ล่างไว้บน
ไว้บนก็ได้ไหม ผมเริ่มก่อนผมเริ่มก่อนผมเริ่มก่อน
โอเค
ฮึ เดี๋ยวโอ้โหโอ้โห ชึบ
ทุกเด็กมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะอยู่ที่ว่า
สองหน่วยเกือบสอง
จะเป็นยังไง โอเค
เลี้ยวกลับที่ไหน เอ้าเฮ้ย เกินไป อืม อันนี้คือคือโม่สองชึบ
เอาเกต
ชึบ ได้หนึ่งเกียร์สามไลท์
ว่ะ
หนึ่งสองสาม
เตะมังกรหมดเลยคิดดูการ์ดเวท
โคตรดีอ่ะแต่แต่เล็กๆอ่ะ เสียได้เสียได้เสียได้
สอง
สองไลท์เจอสอง หนาเนี่ย หนา อืมไปสองขี
สองคิ
เห็นว่าดีกิฟต์ด้วยไปผ่านเทิร์น
ดอก อืม คิดแป๊บ ดอก ชาร์จดอก โอ้ my gosh ไม่มีอะไรเลย
แตก
ระเบิดเลย ทูดอลลาร์ในวันนะวันที่ดี โอ้ยแล้วจะเล่นยังไงล่ะนี่ครับ
อุ้ย
ยืนกันก่อน
ตินตินตีนตินตินตีน
ชาร์จอยู่
อืม
อ่ะพอดีคอได้ละ
ว้า
จ่ายสองเกต เอาเวทใบหนึ่ง ดิกิฟเก้า ขุด เข้าโซ่ไป มีแค่นี้ แอค สกิล
ยิงหน่อย
ยิงหน่อยใช่ อ่ะเข้าโซ่ ไปตีละอันนี้มีอะไรสกิล
ตีบวกขี้แล้วก็ไม่โดนเลส
นี่วิคิไม่โดนเลย ที่ข้าง
กาสองไลท์
อ่ะมันก็ตีกลางเพเนเทต
อ่ะเหลือสิบสาม
ผ่านเทิร์น
โอ้โห อย่างวันนี้มือแบบนี้มันแปลกๆ ไม่สนแล้วดิ น่า อือ
อุ้ย
อือ หนึ่งสองสามจุดสาม
อือหือ ยังไม่ได้เบสเซตยังไม่ออกมาเลย
ชาร์จจัว อ่ะชาร์จจัว เยอะแล้วเดี๋ยวเยอะแล้ว
พอละพอละ
ชาร์จไล่จัว ช้าไปว่ะเพื่อนมันขึ้นช้าไปไง
เอาละมีเยอะแยะละ ตุ้มตามมันฟักเกอร์แล้ว
เยอะแยะทำ <laughs> เยอะแยะทำอะไรได้วะ ไม่เป็นไร ไอเทมมันหายไปไหน ไม่เลย
แบทเนาะสกิล เอาเข้าโซใบหนึ่ง
นี่มันมวยแล้วเว้ย
เอาเข้าโซใบหนึ่ง อ่ะยิงหน่อยหนึ่ง เอาเลย
อ่ะตีกลาง
ที่เข้าอ่ะ
อ่ะเนี่ยบวกหมื่น คอใหม่คอใหม่
อ๋อ ตาย สกิลสกิลสกิล ออกได้ชาร์จไลท์จั่ว
อืมตีกลางเออมี double attack นี่หว่าตีกลาง double
ที่กลางดับเบิล นี่มีอะไรบ้างอ่ะ
double attack ไง
เพนเทตในตัว
ได้ไปในหนึ่งตัว
ที่กลางเนาะ ให้แล้วก็เล็กเล็กกลางไปเลย
ว้า
อันนี้คนนี้จ่ายในเกณฑ์หนึ่งแล้วก็เก็บเวทเซตเข้าเก็บเวทเข้าใต้ใต้กองนะ เออแล้วก็กลางไป
อืม ไปสองที
แป๊บหนึ่ง
อ๋อมันต้องถอดตัวเหรอตอนแรกอ่ะสองที
เดี๋ยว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  เดี๋ยวจะสับสน อ่าทีหนึ่งก่อน
อ่ะคราวนี้
กะ
อืม
เก็บเวทใต้กองจั่ว
ดับเบิล
อ่าโซกะ
ผ่านเทิร์น
โอเค stand and อุ้ยล่วง stand and draw charge and draw มีอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่
ไล่เดเชดเข้าโซชาร์จจั่ว เซตไม่โดนถอดแล้ว
เยี่ยมไม่โดนถอดแล้ว
อ่าไล่ทิกอทิก แป๊บหนึ่งเอาเช็คเอาเช็คเอาเวทเข้าดีกว่า ปึ๊บ แป๊บนะ คิดก่อน เช็คออนเช็คเอามันต้องเอาเวทใบหนึ่งเข้าไป เอาคนนี้แล้วกัน โอเค เอาไล่กันทำนายเซฟิลอส ไล่เวทไปแล้ว turn นี้เปิดสอง เอาหนึ่งใบเข้า gauge หนึ่งใบขึ้นมือไอคนนี้เข้า soul ไป ไนวัน วันที่ดี ส่วนสอง เซตซ้ำได้
อืมที่ผายของแท้แล้ว
โอเค Attack Phase
มา
Attack Phase ก็คือเอาคนนี้ก่อนมันเกิดพร้อมกัน เอา คนนี้เข้า soul ยิงหนึ่ง คนนี้ skill ทีละใบ ซิลูเอตอ่าซิลูอ่า Illusion the Shade skill ก็คือนำเลือกอ่าใช้ได้ทุกใบ อ่าเมื่อถูกถอดจากไม่ถูกถอด soul อ่าแล้วก็มีอันนึงเมื่อเลือก Attack Phase นะครับ
ไอ้เฟสใคร
เลือก อ่าของของตัวเองผู้เล่นคนเดียวอ่านำใบบนสุดเข้าสู่ soul แล้วก็หนึ่งใบนำใบบนสุดเข้าสู่ soul แล้วก็นำ soul หนึ่งใบขึ้นมือ นำคนนี้ขึ้นมือ
อะไรวะ
เลสไง
อืม
คนเดิมเหมือนกันนำใบบนสุดเข้า soul
โอ้มีแต่การหนักแต่ละใบ
ของดีแล้วก็ เอาใบหนึ่งขึ้นมือ อ่าโอเค
มีแฟนเพจไหม
มี penetrate
มามามา
จะตีแล้วนะ def เท่าไหร่
อ่ะเล็บหกจ้ะ
ตีกลาง
หนึ่งสอง
double
หนึ่งสอง
ฟัน turn
stand and draw โอ้โห คิดแป๊บนึงอ่าไม่ต้องคิดอะไรเลยไม่ได้ใช้แล้วใบนี้
อ่าเห็นชัดๆ อุ้ย item
สวมสวมใส่สวมใส่ ไม่โดนเลส ทำอะไรก่อนไหมล่ะ
ไม่โดนเลสอ่ะ
อืมจะทำอะไรก่อนไหมตอนสวมอะ
เลสก่อนไหม
เลสลูกใบเลยไหมอ๋อเลสแค่ใบเดียว
ใบเดียว แล้วก็เก็บเวทไปเนาะ เผื่ออยากลงครับ เออ
ร่ายจ้ะ
ถูกไหม เอามา
เฮ้ยดีแชร์ชื่อไม่สำคัญสองใบ
โอเค
สองสอง
กี่ละ
สองสองสามแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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 มือเมื่อกี้
เนี่ยใบสามพอดีเนี่ย
สามพอดีอ่ะ
อืมใบสามพอดี
มาพอแล้ว
ว้าให้พอแล้วดิไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยไม่ผ่านไม่ผ่าน
พอพอ เหลือมือสองใบ
โม่สอง หนึ่งเจ็ดสามไลท์ โอ้สู้สู้มาทานจังเนาะ
อืม
แต่นี้มันแจกเพนอะแต่ก็ไม่โดนเพนใช่ไหม
ไม่โดนแผ่นตัวนี้ไม่โดนแผ่นแบทนะ
อืมแบนเลย อืม
skill คนนี้สามารถเอาการ์ดหนึ่งใบจากใน drop เข้า soul ได้ เข้า soul
ยิงผมหนึ่งหน่อยเนาะ
ยิงหนึ่งหน่วย
อาติกลาง
ที่กลางคนนี้ตาย skill ออก
นี่มันระเบิดระเบิดได้ไหม
ชาร์จ คนนี้เหรอตัวระเบิดได้
ระเบิดแท็ก
คนเดิมตาย
ตาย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 
life ชาร์จจั่ว
อ่ะสองที
สองทีเหรอ ทีหนึ่งก่อน
ตาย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 
กาด เอาเวทใต้กอง มามัน แล้วก็ได้จั่วหนึ่ง
ดับเบิล
นี่
โอ้ตายของจริงเลยดิพอมันกินได้นี่
ไอ้คนนี้เลย แล้วจั่วหนึ่ง
อ่ะสองที่
ทีหนึ่งก่อน ทีหนึ่งไปโซกะ
ดับเบิล
อ่ะโซกะ ได้สองใบแล้ว
ไม่แล้ววันนั้น
เนี่ยหยิบคู่นี้ออก
ผ่าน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 
ผ่านเนาะ draw โอเค ไม่ชัดไม่ชัดได้ไม่ใช่ ชาร์จจั่ว คนนี้ เข้าโซ่ ในวันวันที่ดี
มันที่ไม่ดีเลย ไม่ดีเอาอย่างแรงเลยเข้าใจ
วันที่ดีหน่อย ดีหน่อยจ้ะ
เข้ามา
เดี๋ยว skill คนนี้ attack
โอ้ย
อืม ไม่ใช่เอาเพเทเข้า ยิงหนึ่ง skill คนนี้ใบบนสุดเข้าเอาใบบนสุดออก คนนี้เอาบนสุดเข้า เอาเวทออก เอาแค่นั้น
เลิกเล่นแล้ว
ตีละ
มา
กลาง penetrate
ต่อ
double ข้างกันเท่าไหร่
สี่พัน
โอ้ตีไม่เข้ากลางคีริน โอเคผ่าน
สเตนเอน จะคือการ์ดสำคัญนะในอนาคตนะ โอ้กูจะตายจริงๆนะทีนี้
อ๋อเราจัด tier ไว้แล้ว
ปัดดะ
<laughs> ใครไม่เชื่อกลับไปดู list ได้ครับ เก่งเกิน
อืมอืม
เก่งเกินหน้าเกินตา
นิกเอาตายก่อนดูทรงแล้ว
เอาแล้วผมหยิบอะไรขึ้นไปแล้วเมื่อกี้
ไม่ผมนี่นิกเอาตายก่อน
อ๋อ เฮ้ย หนึ่งใบ
สองเกียร์สามไร
<laughs> โอเค
สองสามแบทเทิล
เดี๋ยวเธอเข้ามาอ๋อ skill เอาไปเข้าเข้า soul อ่ะคนนี้เข้า soul ยิงหนึ่งไว้ มา
สี่ข้าง
ข้างไป
สี่ข้าง
soul guard อืม
ต่อถูกแล้วแหละ
ต่อเลย ว้า
หนึ่งเกตลุก
อยากให้มีดีเจ
ออกมาในสภาพลีด
อุ้ยดับเบิล
อ่ะตีสองไลท์
ตีสองไลท์เหรอ อืมไปโซกัด
ดับเบิลเอ็กแท็ก
โซกัด
สี่
เดี๋ยวมีกี่ทีอ่ะ
เหลืออีกสี่มั้ง
สี่มั้ง นี่ออก ได้เดี๋ยว ชาร์จไลท์จั่ว
ดับเบิลเอ็กแท็ก
อ่าดับเบิลแท็กกัดกัด เก็บเวทเก็บเวท
ว้าว
เก็บเวทเก็บเวท เข้าใต้แล้วจั่วหนึ่ง
ตี
เตียกาดกาดกาดเก็บเวทเก็บเวท
ตาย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 
เข้าใต้จั่วหนึ่ง
ตายนี้เนี่ยดับเบิลเอ็กแท็ก
สกัดสกัดไม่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 มีไม่มี
อู
ไม่มีไม่มีไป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 ้
ปาทือรู้ตั้งนะ
<laughs> บีลอ <laughs> อ่ะ เราเซตได้แบบนี้แล้วนี่ มันรอดไหมบ่าวเข้าเทิร์นดอ อืมชัดดอเดี๋ยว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  ชัดดอ อ่ะอะไรวะ สังเกต ทำเซลล์
อืม
จึกจึก เจอหนึ่ง เจอสอง ไม่วัน เจอสอง นี่เหรอ
ตีไป
สี่อะไรขอสอง
ทิ้งมาแต่ไม่ใช่เลย
ขอสองใบ
โฮ้ โฮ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  อืมอืม
โอเค
ไม่ต้องใช้แล้วมั้งตัวกลางอ่ะลงดอกไป
ไม่ skill เอาเวทหนึ่งใบเข้า soul แป๊บนะ เวทหนึ่งใบเข้า soul แล้วก็ยิงหนึ่ง แล้วก็ skill คนนี้นำใบบริสุทธิ์เข้า soul เอาหนึ่งใบขึ้นมือ คนนี้เอาใบบริสุทธิ์เข้าเข้า soul เอาหนึ่งใบขึ้นมือ ไปนะแข็งแกร่งไหม <laughs> โอเค เราจะไล่เคาะ
หมดบอด
ไล่เคาะ
หมดบอด
ตึง
ตีตัวตีตัว
เจอหนึ่ง
ตาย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 
ไปสอง เจอหนึ่งสาม
สองพอเลย
เจอหนึ่ง กลาง เบิ้ล อุ้ย สองสลิปหลุด
แข่งกันแข่งเกิน
แข็งแกร่งเกินไป ตีไม่เท่าไหร่อ่ะ
ตู้
ตีคนนี้ เอาคนนั้นลงดอก
คนนี้
เออ
ไม่เอาไปคุยจบจบไปว่า
ก็เนี่ยเบิ้ลไหนเอาคู่ไปดอก
โว้
เอออ่ะหมดแล้วผ่าน
โว้โว้โว้
เคลียร์สนามก่อน
ว้า
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมือสิบเอ็ดใบ
อ่ะ ชาร์จจัว อี
ไม่ได้พื้นไรนะเว้ย
กูรู้แล้วใครเขาฟื้นอะไรกันแล้วจังหวะนี้เอาตายแล้ว
ว้า
บวกขี้ไม่ได้ไม่ในเพจ ไม่ถูกทำลาย
อืมมาเลยนำลงให้ หมด
double attack เขาสู้ได้ไหมไม่ได้
ถอดโซ่ไม่ได้
เอาเอาเข้าไปทีนี้เรียบร้อยแล้ว
แข็งแกร่ง ตีไม่ได้ฟื้นไลท์นะครับ
มีไปไหนแจกเพนเอ้าหมดแล้ว
ไม่ต้องอ้าว อ่างั้นก็ติดหาหาติดคำว่าสายสัมพันธ์อ่ะ ใช่ไหมอ่าดูมันว่าไง
ไม่ผมหมายถึงว่าตัวเล่นอะหมดแล้ว มีแต่อะไรก็ไม่รู้
ยกของดี
ตีสามหมื่นตั้งสามสิบใบดูแบบนั้นตั้งสิบใบหนึ่งจะรอด อืม อ๋อไอเทมแจกแผ่นอยู่ใช้ทำไมแล้วไม่ใช้แล้ว
เราเรายืนกลางถึกไม่เอา
โดนเล็กก็ไม่ใช้แล้ว
เออเขาเรียกว่าไง Lost World ในคราบ World ธรรมดา
เน้นเด็บแม่งเลย นี่เนี่ย
อืม
ทุกเยอะนะเนาะโชว์โชว์น้อย อ้าว ฮอริ มา
มาเลย
กันหมื่นสาม
Attack Phase ยิงหนึ่ง
อะไรสิบสี่
เข้าสู่ มาครับ
ที่กลาง
ที่กลางเนาะ ปล่อย คนนี้ตาย
ไม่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 เอาละเอา
อ่า
ข้างดีกว่าดูทรงแล้ว
ตีเข้า
ตีหมื่นกว่าล่ะ
มึงกว่าอ่ะไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีเข้ามาวะ
อ้าว ไม่เข้าด้วยไม่มีตัวบวกพาว
ตีกลางเลย
เออก็แค่นั้น
double attack
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จไลท์จั่ว double ใส่
กลาง
ขอการ์ดก่อนนะพอดีการ์ดเต็มมือ การ์ด
เฮ้ย
แต่มันชันแอบซอฟ ยิงสอง life ต่อเลย
ปัดเดิน
<laughs> แล้วตายอย่างเครียดนี่
รีบๆทำให้จบเกมดี
อ๋ออย่างนี้นี่เองไล่ Dimension Draw หนึ่งสองสาม ทิ้งสองใบเนาะ มีอะไรไม่ถูกทำลายบ้างตอนนี้
เนี่ยตรงกลางเนี่ย
ทิ้งสองใบก่อน การ์ดเยอะมากอะใช้ไม่ใช้ไม่คุ้มใช้ไม่หมด
มากวะ
ใช้ไม่หมดอ่ะ การ์ดเยอะมาก ลงมันนั่นเกินอ่ะ จริงไม่ฟาร์มอะไรเหี้ยเดี๋ยวจะแพ้ตอนยิง item ก่อนนั้นให้หน่อย ยิงการ์ดสองใบ
อ่ะเหลือสิบก็แล้ววะเหลือสิบสาม
เอาแอ็กแอ็กแอ็ก เข้า ยิงหนึ่ง คนนี้ อ่ะคนนี้ขึ้นมือเลย เอาคนนี้ขึ้นมา ไป แล้วตีกันกันกันเท่าไหร่ตีกันตีเท่าไหร่กันเท่าไหร่
หมื่นสาม
แผ่นไหม
อืมอะไรพันไหม
รับแผ่นได้ไหม
รับได้ดิ
ไปดิ สองที่ เบิ้ล ตีนำลงตีนำลง
อ่า
เหลือเหลือตัวเดียว
อ่า
เอาเข้าไป เจหนึ่ง เข้าไป เจหนึ่งเข้าไป เจหนึ่ง
อีไม่โดนไลท์ไม่บวกใช่ไหม
ไล่ไม่บอก ทำอะไรวะ
ได้สามเกมไง
ไม่ตายเอาไปเนาะ
เอามาดิ เลิกเล่นครับ เกมดีมีคุณภาพ
เกมดีโอเคประมาณนี้สองแล้วยังวะ
สองแล้วดี
โอเคประมาณนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe บอกแล้วไม่เชื่อ ได้นะครับผมสวัสดีครับ